อ้อมแม่นางสูตรอมตะร้อยกว่างวดบ้านหลุดว่าซั่นเดี๋ยวไปหาฟังแม่นางน้ำกัน ชอบจังจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้ออันตี้
อืม
แม่โทรหาลูกน่ะ
แม่โทร แม่แม่โทรหาลูกด้วยเขาอันมาเบิ่งตัวนี่อันมันจะมาอันมันอันมันจะมาส่วนหาศูนย์ศูนย์หาหลายแท้แม่ก็วางสิเนาะ
จ้า
มันมันสิมันมันสิมันนำกันอยู่บ่อีแม่ก็วางสิเนาะลูกบ่รับเขาเฮาวางสิ
ตี้
เนี่ยเมื่อบัดนี้ลูกหลานนะอันแม่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ได้งวดนี้รออันก็รอแม่ก็ได้บ่มื้อแลงแม่สิโทรหาลูกใหม่
มื้อแรกบอก
เจ็บหน่วยบนล่างน่ะนะลูกหลานแม่กำลังเห็นแม่ไปบอกในสมุนใหญ่แม่ลูกค้ำลูกสองงวดนั่งปีที่แล้วนี่
โอ้ เลขวิ่งน่ะ
บ่สิบหน่วยบนล่างมันสิมีสามตัวนะลูกหลาน
โอ้สิบหน่วยบนล่าง
แมนบ่มาสิบกับมาหน่วยบนล่างแม่บัดนี้แม่ไปเบิ่งตายมันก็มีหาศูนย์อีกแม่วางสินะ
อืม
อันมันมีสามตัวนั่นเด้อลูกหลาน
จ้า
มันถึงเป็นสีเป็นหน่วยอีแม่มาเบิ่งแล้วมันสิบหน่วยบนล่างเลยลูกหลานมันรู้
อืมอืมอืม
สองหมวดยังว่าปีที่แล้วนี่
แม่ฝันดีบ่คะเนี่ย
บ่แม่บ่เรียกฝันแม่ละบ่นี่ได้อลูกหลานแต่ว่าอันหมู่บ้านหมู่ก้อนโอ้หมู่ก้อนกับบ่าวแอมมาแล้วก็พ่อใหญ่อันนั้นมาพ่อใหญ่เทืองคนมาหา
จ้าจ้า
แม่คนมาประจำได้หน่อย
จ้า
แม่ก็ว่าลูก อันกับลูกสาวแม่ก็มาอยู่แต่ว่าแม่จะได้หยังโทรหาลูกลูกลูกบ่ว่างลูกแล้วบ่รับแม่บางสิ
โอ้เขาถือหมดได้ตีบ่หั่นน่ะ
ฮะ
เขาถือสุคนได้ตีผู้ไปหา
แม่นหาศูนย์ศูนย์
โอ้ยน่ะถือแจ็คแสนบัดนี้
ก็ถือหลายบ่แม่แต่ละคนเนี่ย
บ่หูน้ำเขาแล้วแม่ก็บ่หูได้หนูก็จะกระโทรมาเด้อเออน้อยบ่รู้ก็จะเบิ่งบ่รู้ก็จะเบิ่งฟังฟังลูกหลายจะบอก
จ้า
มือลูกปล่อยเหล็กแม่ที่เหล็กปล่อยเบอร์แม่ที่เหล็กหน่อยตั้งแต่เช้าหอเที่ยงแม่บนเดี๋ยวเช้ารับโทรศัพท์
เออ เอ้ย เขาก็เบิ่งหลายเด้อเนาะ
หน่อยเขาจะมาขอเหล็กลอยหน้าที่อัน
บัดนี้งวดนี้ ติ หลักร้อยน่ะ
เขาจะมาขอเหล็กที่เลขอมตะน่ะนะลูกละ
เออ
อมตะบนล่างอะนะ
มีมีตัวใดแหน่ฮือแม่ฮือ
ตัว งวดนี้บ่ลูก
เอออมตะน่ะ
มันจะ <laughs> ก็ได้แม่เบิ่งกัน <laughs> เขาจะว่า อันบัดนี้แม่บัดนี้แม่ก็เลยว่าลูกหลานก็ต้องบ่เชื่อแม่ก็ให้ต้องไปหย่อนหลังเบิ่งเด้อแม่ว่าสิเด้อหนูอัน
จ้า
เออแม่มัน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 เข้าจริงๆว่ะสุโขทัยโทรมาเฮาหัวว่าซั่น
เออ เขาจะเอาไปจับคู่เอาบ่
อืม แม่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 ก็บอกว่าต้นนี้มันมันบ่รู้ตรงนั้นมาบ่นพอมาบ่นมันก็สิมาลางแม่บอกก็จะว่าจังซี่นะ
อืมจ้า
แม่จริงๆด้วยมันว่าไปเฮ็ดย้อนหลังบ่เด้อลูกเด้อแม่ได้เฮ็ดมาเด้อ
เออ
แม่
อืม
สิได้มาแล้วแม่บางสิเนาะ
เออ งวดนี้มีตัวใดแน่สุดอมตะ
เดี๋ยวนะว่าสมมติคนจ้าเพราะว่ามันหลาย
สูตรผู้ใดก็ทิมไว้ให้คือแม่นแท้แม่
โอ้ยลูกหลานพ่อใหญ่แม่บอกผมว่าเราไม่สูดวันนี้บัดนี้เราเสียไปแล้วแม่ไปเก็บบาทแต่แม่เห็นอ่านแล้วเหรอมันดกไปให้แม่วางที
จ้า โอ้ ได้ซื้อถือสู้งวดเลย
อันโยมันกับ มันกับมีสีคู่หาคู่นี่ละบนล่างแต่ว่ามันแยกบ่ได้เท่านั้นละหน่อย
อื
มันแยกบนแยกล่างบ่ได้นะลูกเฮา
ม ว่าเป็นหยังเขาซื้อกันบนกันล่างโลดแล้ว
เออ อันหน่อยเฮาต้องเอาเสียหน่วยมาจับกันอีเสื้อน่ะนะลูกหลา
จ้า
เอาสูตรเอาสูตรหา อันก็หาปีนี่เพิ่นเรียนเรียนไว้จังซี่นะลูกแหม
จ้า
เออตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเบิ่งให้มันแต่อันก็ถูกหมดแม่นั่นจบปริญญาพู้นแหล้ว
โอ้สนชงลูกจบปริญญาคือคักแท้เออ
แม่น
สุดยอดเลย ติดตามแม่นางไว้ก็น่านี่
ว่าอันแม่ก็บ่ฮู้ว่าปีนี้มันสิเป็นจังไดแต่ปีที่แล้วนั่นเลขเด่นนั่นโอเคบัดนี้ก็เอาเสียบหน่วยมาจับใส่กันเอาจังซี่แหม่ลูก
อืม เข้าเบิดปีบ่
กันยังมารู้สองงวดกันยังวะ
โอ้เฮาเอาเลขสี่คู่นี่สี่คู่เอามาตานี่บ่
บ่เขาเอาเลขที่อันกับที่โตเป็นเขาก็เอาสิบหน่วยมาจับใส่กันจังซี่นะหนู
อืมงวดนี้
เดี๋ยวกันเด้อแม่น่ะ
เออเดี๋ยวแม่คนนั้นเอาสี่ตัวเอามาตาก่อนเนาะซะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาไข่ข้าวเดียว
อืม จ้าเดี๋ยวให้อีแม่จับสูตรใกล้ๆมือก็ได้ค่อยจับไปเนาะแม่เนาะ
แม่น
งวดบ่หันไปบอกเขาหาศูนย์หนูก็ว่าอยู่แม่โทรมาหันจังหวะถ่ายคลิปตลอดนะ
เออบ่แม่ว่าอุ้ยลูกบ่ว่างบ่ลูกข่อยคือบ่โทรกลับแม่แม่ก็ว่าจังซี่ได้หน่อย
เออ เออถ่ายคลิป
บัดนี้บัดนี้บัดเออบัดนี้พ่อต้องระวังสิล่ะ
อืม
ตายสองลูกนี่มันสองไงได้เนาะเฒ่าอันเจ้ารับโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง แม่อันอันผู้ใดโทรมาก็ว่าสิละหน่อย แล้วแม่แม่ทำไมคนอื่นเขาหวงทำไมแม่ไม่หวงล่ะคนก็ว่าน้องแม่ก็เลยว่าบ่แม่บ่หวง
เออ แม่น เออแจกสูตรเลย
เออ แม่บ่หวง เออ คนอื่นเขาขายแล้วแม่มันมาขาย
ลักลักร้อยเขาบ่บางหันลักร้อย
โอ้ยล้างรอยนั่นนั้น อันมันมีหาโอ้มันมี มันมีสามมันมีหนึ่งมันมีศูนย์อีสันบ่เคยจับจะเถื่อ
อืมมันมันก็เข้าตัว คือหาคู่นี้มันสิอยู่หลักใดล่ะแม่
อันตัวไหนเหล็กเหล็กก็มาตานี่บอก
จ้า
อันงวดงวดงวดที่แล้วเนี่ยมันออกสามเจ็ดเจ็ดเนาะ
จ้า
เออมันก็มาบนมันนี่งวดนี้แล้วมันสิมาบนมาล่างแม่ก็บ่ฮู้แล้วไม่ได้ไม่ได้หาเจ็ดแปดเก้าได้หน่อย
มีหาบ่
ห้าเจ็ดแปดเก้าสี่เลขอมตะบนล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวสาสามีหา มีเจ็ด
ห้าเจ็ดแปดเก้า
แปด เก้าสี่คู่เนี่ย
เชโต้แหม
มันมันเด่นตัวใดล่ะแม่บัดนี้
อันลูกละคันแม่ว่านั่นเด้อคงสิเป็นสามกับกับเก่านี่แหละ
มีสามบ่ได้เนี่ย
นี่
มีห้ามีเจ็ดมีแปดมีเก้า
เพราะอันบ่ แมนแม่ว่าสามสามกับเก่านี่แหละเพราะว่าแม่เฮ็ดสิบหน่วยเนี่ยมันสิมันสิส้นสามเก้าสามเก้ามันสิน่าหน่อย
สามเก้าโอ้งามอยู่งามอยู่แม่หนูก็มักอยู่หนูหนูไปเห็นอยู่โกกไม้นี่ล่ะสามเก้ามื้อน่ะนะ
เออ เออ แต่ว่าก็บ่ฮู้ได้อันนี้แม่แม่แม่บ่ได้จับกูได้แม่บอกสุจะฟังซื่อๆแม่บอกสุฟังซื่อๆ
พุ่มกกของ จ้า จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังข่าวข่าวๆมันส้นกันคือสามเก้าเนาะสามหก
แม่น เออ
บ่เนี่ยได้แม่
แต่ว่าเด็กเรียนมันก็จังซั่นล่ะ
อืม
ตายแม่ว่าลูกก็บ่รับโทรศัพท์เพราะว่าตายแล้วลูกสองอันอันสองลูกคนก็สิเบิ่งหลายคักเด้อเฒ่าเพิ่นว่า
อืม อืมหลายนั่นแหล้ว
อืม
งวดนี้อั่นแม่จับมาแขนแขนสู้โตเฮาจับเฮาจับมันเต็มก่อนแล้วก็จั่งค่อยตัดแขนแขนโค้งสุดท้ายน่ะแม่แม่
เออมันก็ แม่นแม่นหนูแม่นนั่นล่ะแม่แม่แม่ก็บ่สิจังซั่นล่ะเพราะว่า
แม่น ค่ะ เดี๋ยวมันสิอั้นก่อนเพราะว่าเฮาจับสุดเต็มแล้วก็ตัวเน้นโค้งสุดท้าย มันจั่งสิบ่อั้น
เออแมนแมนแมนลูกหลานนั่นล่ะเอาเลขเด็กปล่อยปล่อยให้เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นหาใจเอาเองจังซี่นะถ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มักนำแม่
จ้า เพิ่นอืมเดี๋ยวรอรอให้ FC รออีกเนาะส่งลูกจบปริญญาย้อนถือเลขนี่บ่แม่เฮ็ดเองซื้อเองบ่
แม่น โอ้ หน่อยแม่นกันเนี่ยมักเนาะแม่นบ่มีสูตรก็ซื้อคือเก่าน่ะนะอันแม่นั่น้
อุ ยเก่งอยู่ได
ไอ สูตรสูตรนี้ที่ว่าร้อยกว่างวดใช่ไหมครับนี่
ถือจักงวดนี่ร้อยกว่างวด
แม่นแม่นลูกละร้อยร้อยร้อยกว่าเพราะว่า มันร้อยยี่สิบกว่างวดแล้วนะ
ร้อย
ทางนี้แม่เตือนนะไม่ย้อนหลังเบิ่งว่าแม่เบาแม่จริงๆผู้ใดก็โทรมาแม่จริงๆขอบคุณครับเก่งมากเลยแม่
อืม วินวินสี่ตัวนี่บ่แม่ใช้ได้ตลอดชีพเลยบ่
แม่นแม่นมันก็รอยสีบแล้วลูกหลานแต่มันบ่หลุดแม่บ่เขาบ่เขาลาง
มีห้ามีเจ็ดมีแปดมีเก้านี่เนาะ
แม่น
ร้อยยี่สิบงวด
มันสิมาตัวหนึ่งบ่แม่
แม่นแม่นมันสิมาต้นหนึงบ่ต้นก็แล้วมันแล้วเทื่อมันก็มาจับกูกันมาก็มีจังซี่หน้าลูกหลาน
อืมสิมาตัวหนึ่ง
บ่ เออบ่ก็อันบ่อันก็ก็แม่สิกล้าเว้าเพราะว่าแม่เฮ็ดไว้เลยล่ะเฮ็ดมาตั้งแต่หาปีนี่ล่ะแม่เบิ่งว่ามันสิแม่นความจริงบ่นะ
อืมค่ะ
บัดนี้มันก็แม่นบัดนี้พวกบัดนี้พวก FC โทรโทรมา
หาครูใส่เท่านั้นเนาะ
เขาอันกับเขาไปเฮ็ดกับแม่นอีหลีเขาบอกโอ้แม่
ก็ไปเฮ็ดเอา
แม่ขอบเออขอบขอบคุณมากนะแม่ไม่หวงเลยแม่ก็บอกว่าโทษเลยผู้ใดจะโทษโทษเลยแต่แม่บ่หวงแม่ก็บอกว่า
เออ ค่ะเอาเอา
แต่ว่าแม่แม่.